อาจารย์ขาวันนี้อาจารย์จะเล่าเรื่องทางรอดไทยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่างนี้เหรอคะ
อืม
ได้ครับ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยากจะเป็นสมาชิกของ OECD นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนาที่คุณอิสรีได้กรุณาพูดชื่อเต็มไปแล้วเนี่ย เพราะว่าเรารู้ว่าองค์กร OECD เนี่ยมีแต่สมาชิกประเทศที่พัฒนาแล้ว การเข้าไปจะทำให้รู้สึกมีเครดิตดี เพราะเขามีมาตรฐานมีธรรมาภิบาลมีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าเราจะได้ประโยชน์จากการสมัครตรงนี้เมื่อต้นปีที่แล้วต้นปี สองพันสิบเจ็ด สิ เมษายน สองพันสิบเจ็ด เราได้ยื่นแบบไปนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประชุมกับเขา เขาจะประเมินว่าเอ๊ะเศรษฐกิจเราเป็นอย่างไรเราต้องทำอะไรบ้างมาตรฐานจะได้ใกล้เคียงกับเขา
อืม
เขามีข้อเสนอแนะมาสี่ข้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปถึงข้อเสนอแนะจาก
ค่ะ
OECD ที่จะเป็นทางรอดเศรษฐกิจเนี่ยก็คือประเด็นว่าทำไมผมถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ต้องเรียนว่าผมเนี่ยก็เดินสายไปตรวจเยี่ยมร้านหนังสือที่เราเป็นประธานอยู่เนาะเราเห็นได้ชัดเลยว่ากำลังซื้อไม่มีเนาะ
อื
ร้านรวงต่างๆที่เราเคยเห็นว่าคนแน่นๆคนเยอะๆห้างทั้งหลายเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเงียบอย่างชัดเจน
ม อืม
นะเงียบอย่างชัดเจนแล้วก็ได้ยินเสียงโอดร้องครวญครางจากผู้ประกอบการหลายคนว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆนะครับอันนั้นก็คือภาพเศรษฐกิจซึ่งผมคิดว่ารายย่อยๆเนี่ยถ้าไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนจะไม่รู้สึกแต่ถ้าเป็นคนค้าขายคนขายของเนี่ยจะเห็นได้ชัดเนี่ยผมเอาสไลด์เก่าๆเวลามาเปิดบรรยายเนี่ยนะครับเมื่อตอนต้นปีมาดูเนี่ยผมโน้ตเอาไว้เมื่อตอนต้นปีเนี่ยสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติทำนายไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ว่าปีนี้เราน่าจะโตประมาณ
อืม
สองจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ยังมีโน้ตในสไลด์ผมเลยบอกว่าถ้าปีนี้โตได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเฮงแล้ว
อืม
ล่าสุดจากการดูการคาดการณ์จากหลายๆสำนักคุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ท่านผู้ฟังครับถ้าโตได้ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเก่งมากละ
อืม
ถ้าโตได้ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แล้วถ้าโต หนึ่งจุดแปด แปลว่าอะไรปีแล้วเราโต สองจุดห้า ปีก่อนนั้นเราโต สองจุดศูนย์ เราโตกระป๊อกกระแป๊กกระป๊อกกระแป๊กปีนี้จะโตต่ำสุดในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาและปีหน้าจะแย่ไปกว่านี้อีกนะ
อืม
ปีหน้าหลายสำนักคาดว่าจะแย่ไปกว่านี้อีกบางสำนักบอก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆภาพที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยหรือเปล่าท่านผู้ฟังอาจจะถามคำถามในใจขึ้นมาตรงนี้ไม่เลยนะครับหลายๆประเทศรอบบ้านเราอินโดนีเซียโตสี่โต ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปีหน้ามาเลเซียโต สี่เปอร์เซ็นต์ เศษทั้งปีนี้ปีหน้าฟิลิปปินส์โต ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษทั้งปีนี้และปีหน้านะครับเวียดนามปีนี้โต หกจุดเจ็ด ปีหน้าโตประมาณหกนะครับอันนี้คือประเทศใหญ่ๆที่เราอยู่ในระดับเดียวกันนะครับเอ่ออันนี้ก็คือภาพที่ที่เราเห็น นะเราปีนี้เราจะโต หนึ่งจุดแปด ปีหน้าจะ หนึ่งจุดหก เราจะอยู่กันอย่างไรทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้นะอย่างเวียดนามเพิ่งประกาศตัวเลขการเติบโตไตรมาสสามบอกว่าเติบโตสูงสุดในรอบเป็นสิบปีเลยนะคุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ก็น่าตกใจว่าเอ๊ะทำไมเจอภาษีทรัมป์เจอไต้ฝุ่นเจอโน่นนี่นั่นเอ๊ะทำไมเขาถึงบอกโอ้โหไตรมาสสามนี้เติบโตสูงสุดตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ อืม
สองพันสิบเอ็ด อันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราจะต้องตระหนักให้ดีเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกท่านผู้ฟังบอกว่าวันนี้ตัวเลขที่เราเห็นนะครับมันเป็นตัวเลขที่เรียกว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะไอการเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่ไม่โตที่คนตัวเล็กๆที่ เอส เอ็ม อี เดือดร้อนกันทั่วหน้าวันนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวลองดูซิว่าข้อเสนอจาก OECD เนี่ยมันจะตอบโจทย์ตรงนี้มันจะเป็นทางรอดได้จริงหรือเปล่าแล้วเมื่อวันจันทร์ที่แล้วที่คุณอิสรีหนีไปเที่ยวนะที่คุณอนัญพัทธ์กับคุณพิยพัฒน์มาจัดรายการเนี่ย
ค่ะ อื
ผมได้แตะนิดๆไปบอกว่า
ม
<laughs> ผมได้แตะไปนิดๆบอกว่าผมไปร่วมสัมมนากับสภาพัฒน์การประชุมประจำปีมานะครับท่านเลขาสภาพัฒน์ท่านดนุชาพิชยนันท์ซึ่งตอนนี้ย้ายไปดูเรื่องน้ำแล้วเนี่ยสนชเนี่ยนะครับสารภาพในที่ประชุมประจำปีสภาพัฒน์ชัดเจนเลยก่อนที่ท่านจะย้ายไปดูแลน้ำเนี่ยนะครับสไลด์หนึ่งท่านเขียนไว้ชัดเลยครับในความเป็นจริงความก้าวหน้าของการพัฒนาหยุดชะงักมาตั้งนานแล้ว
อืม
อืม
ถ้าเลขาสภาพัฒนาเศรษฐสังคมแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นติ้งแตงของประเทศเป็นหน่วยงานวางแผนสำคัญที่สุดนะสารภาพว่าในความเป็นจริงความก้าวหน้าของการพัฒนาหยุดชะงักมาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหแบบห่อเหี่ยวหมดเลยนะ
อืม
ถ้าท่านพูดอย่างนี้ตั้งแต่ท่านอยู่ในตำแหน่งต้นๆเนี่ยเออผมคิดว่ายังได้ช่วยกันนี่ท่านพูดตอนท่านจะลุกจากตำแหน่งนี้ก็ก็กระไรอยู่ในพอสมควรนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบถึงแต่แผนสิบเป็นต้นมาเนี่ยไทยเราเติบโตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดนะครับไทยเราเติบโตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดผมยังตั้งคำถามตอนรัฐบาลคุณเศรษฐารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเป็นประกาศว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเป็นไปได้ยังไงดูจากสถิติแล้วมันไม่เกิดขึ้นเลยนะครับคำถามต่อมาที่คุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ท่านผู้ฟังอาจจะมีในใจอ้าวแล้วทำไมแต่ก่อนเราเติบโตได้ดี
อืม
อ่าแต่ก่อนเราเติบโตเป็นเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าเอเชียไม่ใช่เหรอเราเป็น Miracle of Asia นะนะเออจริงครับตั้งแต่แผนหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยเราเติบโตเฉลี่ยกัน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แผนหกคือในช่วง สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหตุผลผมอธิบายภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่าแต่ก่อนเนี่ยแถวรอบๆบ้านเราคุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ท่านผู้ฟังจำได้รบกันหมดเป็นคอมมิวนิสต์รบกันวุ่นวายโน่นนี่นั่นมีบ้านเราบ้านเดียวที่สงบ
อืม
อ่าเมืองไทยเมืองเดียวที่สงบนะมองมาตรงเนี้ยไม่มีที่ไหนสงบกว่าเราละ
อืม
แล้วเผอิญญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องค่าเงินเยนแข็งมาก ต้นทุนการผลิตสูงต้องหาฐานการผลิตใหม่ ไทยเราเลยถูกหวยไงครับ
อืม
ญี่ปุ่นมาลงทุนที่นี่ใช้แรงงานราคาถูกของเรานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายก็มาลงทุนกัน ที่เมืองไทยประเทศไทยในช่วงก่อนหน้านี้ที่เติบโตเจ็ดโตแปดโต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจึงเติบโตด้วยการผลิตของบริษัทญี่ปุ่นและการส่งออกของบริษัทญี่ปุ่น
อืม
ที่กำไรก็ไปที่เขาแต่ว่าเราได้เฉพาะค่าแรงถูกๆและต่อมาเมื่อเหตุการณ์ความขัดแย้งในรอบๆประเทศเราสงบ
ค่ะ
เพื่อนบ้านเราสงบเวียดนามเริ่มปฏิรูปเศรษฐกิจเริ่มดอยเหมยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากรวมเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ได้แล้ว ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เกาหลีใต้จีนมองหาว่าเอ๊ะจะไปลงทุนที่ไหนดีนะเพื่อลดต้นทุนในประเทศตัวเอง หวยจึงไปออกที่เวียดนาม
อืม
นะเราเนี่ยก็ถือว่ามันเหมือนกับมีญี่ปุ่นเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วแหละเกาหลีใต้ก็ทำไมจะต้องมาซ้ำรอยกับญี่ปุ่นจีนบอกทำไมต้องมาซ้ำรอยกับญี่ปุ่นก็ไปประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้น ประเทศอื่นๆจึงเติบโตไล่มา ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็อ่อนแรงลงไปเรื่อยๆด้วยสังคมที่ที่สูงวัยมากขึ้นเทคโนโลยีต่ำลงนวัตกรรมต่ำลง
ค่ะ
นะครับเราการผลิตในเราก็ก็ซาซาลงไปตามแรงญี่ปุ่น นะสรุปแล้วที่ผ่านมาก่อนที่เราจะตกต่ำเนี่ยเราโตเพราะคนอื่นมาใช้เราเป็นฐานการผลิต
อืม
นะครับใช้แรงงานซึ่งไม่ใช่แรงงานคุณภาพ นะครับแล้วเราก็ขาด แรงจูงใจ ที่จะพัฒนาทักษะแรงงานและคุณภาพการศึกษาพอทำท่าจะแย่เรารอดได้ด้วยการท่องเที่ยวอีกใช่ไหมคุณอิสรีคุณนภัสจำได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้อยู่ดีจีนก็ท่องเที่ยวมาที่ไทยเยอะแยะไปหมด
อืม
นะครับทำให้เรายังมีรายได้ยังพอโตกระตึกกระตึบ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังพอไปได้ แต่เงินพวกนี้มันเป็นเงินง่ายๆเข้ามา เงินง่ายๆจากการขายทรัพยากรธรรมชาติขายวัฒนธรรมแต่เราไม่ได้เร่งสร้างคนเราไม่ได้ลงทุนนวัตกรรมเลย เนาะแล้วตัวเลขที่มันมาบูมจัดๆก็ตอนที่ มีหนังเรื่องอะไรนะ Lost in Thailand ใช่ไหมที่มาถ่ายทำที่เชียงใหม่ช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อะไรประมาณเนี้ย นะครับคนจีนก็เข้ามาเยอะแยะเป็นตัวผลักดันให้นักท่องเที่ยวเราจากสิบกว่าล้านเป็นยี่สิบเป็นสามสิบแล้วก็ไปแตะสี่สิบล้านเราเลยรู้สึกสบายดี เศรษฐกิจเราเติบโตดีเงินได้มาง่ายเราก็มองไม่เห็นความสำคัญของการลงทุนในคนในนวัตกรรมใน อาร์ แอนด์ ดี เราไม่เห็นเลยนะงบพวกนี้เราน้อยมากแล้ววันนี้สิ่งที่เราละเลยมันก็ออกผลแล้วว่ามัน
อืม
มันแย่ขนาดนี้นะครับอันนั้นก็คือคำอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านได้จะได้เข้าใจตรงกันว่าเอ๊ะประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณอิสรีคุณนภัสจะให้ผมไปที่คำแนะนำของ OECD เลยหรืออยากจะพักก่อนครับ
พักก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ฉายภาพให้เราเห็นนะคะ
พักก่อนค่ะ
ถึงผลที่ตามมาของเส้นทางที่เราเลือกเดินนะคะอ่ะหลังจากนี้มีคำแนะนำที่น่าสนใจอย่างไรบ้างเรามาต่อกันหลังเบรกค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์ก็เล่าค้างไว้ถึงสถานการณ์ของบ้านเราเรื่องนโยบายเศรษฐกิจปัจจัยต่างๆที่อาจจะส่งผลทำให้เราชะงักในเรื่องการเติบโตมาพอสมควรนะคะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ฟังบอกว่าฟังแล้วเศร้าจังเลยครับอาจารย์
เออ
คือผมเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ ผมพูดแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเนาะ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนอธิบายนักเศรษฐศาสตร์ระดับเซียนระดับรองนายกระดับมือเทพทั้งหลายบอกโอ้ยเกษมสันต์เอาไปเทียบกับเวียดนามไม่ได้หรอกประเทศเขาเพิ่งเปิดประเทศโน่นนี่นั่น
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เวลาผมเอามาเล่าเนี่ยผมผมศึกษารอบด้านนะครับ ดูข้อมูลรอบด้าน
อืม
ดูการมองของนักวิเคราะห์นักวิจัยต่างประเทศร่วมกับประเทศไทยด้วยเราก็เห็น แต่ว่าพอเรียกว่าถ้าถ้าไม่ไม่จนกันขนาดนี้ไม่เดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ขออนุญาตย้ำๆเพื่อจะได้เห็นภาพเศร้าครับเป็นเป็นความเศร้าจริงๆแต่ว่าถ้าเราไม่เอาความจริงมาพูดเราก็จะไม่ปรับตัวกันสักทีนะเราก็จะหลอกตัวเองว่ามันเป็นภาวะชั่วคราวเพราะว่าชั่วคราวจะเติบเติบโต
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็แค่แค่อีกสามสิบปีนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือภาพที่เราจะเกิดขึ้นทีนี้กลับมาดูว่าแล้ว OECD เขาเห็นอะไรในเรา
ค่ะ
ทำไมเขาต้องมาประเมินเราเพราะว่าการที่เขาจะรับเราเข้าอยู่ในกลุ่มของ OECD ซึ่งวันนี้อยู่มีสามสิบแปดประเทศเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรฐานเดียวกับเขาเนาะเราต้องมีหลักธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสธุรกิจเราต้องรับผิดชอบเหมือนเขาการแข่งขันทางการค้ากฎหมายทั้งหลายมันต้องเป็นธรรมนะครับการพัฒนาการศึกษาแรงงานสิ่งแวดล้อมดิจิตอลมันต้องได้มาตรฐานเดียวกับเขาไม่งั้นเราก็เข้ากลุ่มเขาไม่ได้คำแนะนำของเขาเนี่ยมีสี่ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังประเด็นที่หนึ่งก็คือประเทศไทยจะต้องเสริมความแข็งแกร่งทางด้านวินัยการคลังจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมทำไมเขาถึงพูดแบบนี้เราเนี่ยความจริงภาษีมูลค่าเพิ่มต้องอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาลดลดมาเหลือเจ็ดแล้วก็ต่อยาวมาจนบัดนี้ถ้าทางจะต่อยาวไปจนนิรันดร์เพราะเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลไหนก็ไม่กล้าขึ้น
อืม
คนทำงานมีรายได้จากคนเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่สิบล้านคนเสียภาษีแบบคุณอิสรีคุณอัญพัฒน์เสียป่ะ
ค่ะ
น่าจะเสียนะสองท่าน
เอ้า
โดนหักหน้าที่จ่าย
เสีย ตะโกนตรงนี้เสียค่ะ
<laughs> โดน
อืมซานขา
ใช่ไหมครับ คนคนที่เสียแบบคุณ
เขาก็เป็นผู้มีรายได้นะคะเนี่ย
ใช่แต่ว่าคนมีรายได้ในสี่สิบล้านคน
<laughs>
อื
เนี่ยคุณอิสรีคุณอัญพัฒน์ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าเสียภาษีกันประมาณสี่ล้านคน
ม ค่ะ
อืม
หนึ่งในสิบเนาะบริษัททั้งหลายที่ตั้งตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าเสียภาษีกันถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบริษัทที่ตั้งหรือเปล่า
บางบริษัทนี้ทำงานกันแทบเป็นแทบตายไม่เหลือกำไรเลย
แปล
อืม
ไม่รู้ทำไมเนาะ
ลงบัญชีกันยังไงเพราะฉะนั้น
<chuckles> เนาะ
อืม
ประสิทธิภาพการจัดเก็บจำนวนคนที่อยู่นอกระบบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้แล้วเวลาเราเศรษฐกิจนอกระบบโตมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับวันนี้จะสังเกตเห็นพวกพวก gig economy พวกไรเดอร์พวกเศรษฐกิจที่ทำงาน
อืม
ค่ะ
แบบฟรีแลนซ์ทั้งหลายเนี่ย
อาชีพอิสระ
ใช่ไม่อยากอยู่ในระบบไม่อยากเสียภาษีแต่อยากได้สวัสดิการจากรัฐ
อืม อืม
อ่าแล้วคำถามคือรัฐจะเอาเงินจากที่ไหนมา
จาก
ในเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านวินัยการคลังเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นการเรียกว่า ชี้แบบผู้ดีผู้ดีชี้ให้เราเห็นแต่ไม่รู้ว่ารัฐบาลฟังแล้วจะเข้าใจหรือเปล่า เขาใช้คำว่าเราต้องปรับปรุงการใช้จ่ายงบประมาณให้คุ้มค่าและตรงเป้าหมายมากขึ้น ฟังดูเพราะนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรแต่ให้ผมตีความก็คือบอกเลิกซะเถอะไอ้การเอาเงินมาแจกอะ เพราะมันเป็นการใช้เงินแบบไม่คุ้มค่า เลิกซะเถอะเมื่อรอน้ำท่วมแล้วไปชดเชยดูแลเลิกซะเถอะเมื่อน้ำแล้งแล้วไปชดเชยดูแลทำไมไม่ลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานซึ่งมันจะป้องกันน้ำท่วมและน้ำแล้งไปได้ ผมได้ยินผู้เชี่ยวชาญบอกเมืองไทยเนี่ยสักแสนกว่าล้านบาทก็เอาอยู่แล้วนะ
อืม
ไปสร้างระบบที่มันจะน้ำไม่ท่วมน้ำไม่แล้งเนี่ย
อืม
เหมือนทุกปีทุกปีเราชดเชยกันเป็นหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านเนี่ย มันตกไปถึงมือคนเดือดร้อนหรือเปล่า มันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าทำไมไม่ลงทุนเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งที่เขาชี้แนะมาแล้วก็ตรงใจนะครับตรงจุดมากๆอันที่สองคำนี้เป็นคำยากหน่อย ยกระดับผลิตภาพเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผลิตภาพคำนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า productivity นะครับคุณอิสรี คุณอัญพัฒน์ถ้าพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือว่าเราเราผลิตของได้ดีแค่ไหนเราทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับทรัพยากรที่เราใส่เข้าไป
ค่ะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาถามว่า productivity หรือผลิตภาพคืออะไรคือว่าเราลงทุนทำงานไปอย่างอ่ะผมเตรียมข้อมูลวันละแปดชั่วโมงเพื่อมาเล่าครึ่งชั่วโมงมันคุ้มไม่คุ้มแล้วเราทำอะไรเราใช้แรงงานไปเท่าไหร่นะครับเป็นองค์กรใช้เงินทุนวัตถุดิบเครื่องจักรคนงานเวลาทำงานไปเท่าไหร่มันผลิตออกมาเท่าไหร่ ไอ้ผลิตภาพตรงเนี้ยประเทศไทยต่ำมาก
อืม
ต่ำมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆถ้าเราไม่สามารถยกผลิตภาพขึ้นมาได้ นะครับเราก็คือทุ่มเทใส่ทรัพยากรเข้าไปใส่ดินใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่แรงงานเกษตรกรเข้าไปมันไม่เกิด อะไรเลยมันสู้ไม่ได้ ผลิตภาพที่ดีจะเกิดจะยกขึ้นมาได้คนต้องเก่งคุณอิสรีคุณอัญพัฒน์นึกออกเลยใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ระบบการศึกษาต้องดีคนต้องเก่ง
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้คนในระดับอาชีวศึกษาซึ่ง OECD บอกว่าไม่ต้องไปสนใจไประดับปริญญาหรอก ระดับอาชีวะนี่แหละที่จะเป็นแรงงานที่ดีที่โลกเขามองหากันเนี่ยอันนี้เราไม่เก่งอันที่สองที่จะยกระดับผลิตภาพได้ก็คือเรื่องของ innovation
ค่ะ
เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เรื่องนวัตกรรมซึ่งเราไม่มี อันที่สาม สิ่งที่มันจะยกระดับผลิตภาพได้คือการแข่งขัน ตัวกฎหมงกฎหมายที่มันยุ่งยากจะขออนุมัติอะไรทีมันหลายสิบขั้นตอนเหลือเกิน
อืม
หรือว่ากฎหมายมีไว้เพื่อกีดกันรายย่อยส่งเสริมรายใหญ่ไอ้เรื่องพวกนี้ ต้องยกระดับขึ้นมาทั้งหมดรวมถึงยกระดับ บทบาทของรัฐวิสาหกิจ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็พูดกันมาพอสมควรเรื่องการปฏิรูปกฎหมายเรื่องการกิโยตินกฎหมายเรื่องการลงทุนในคนเรื่องลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่ก็บอกว่าจี้มากลางจุดเราเหมือนกันนะครับกลางใจเราเหมือนกัน เรื่องที่สามที่ OECD เขาแนะนำท่านผู้ฟังครับ บอกประเทศไทยดูให้ดีนะคุณรับมือวิกฤต climate change ให้ดีนะ
อืม
เออระบบเตือนภัยคุณพร้อมหรือยังโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับ climate change คุณทำหรือยัง วันนี้เราไม่ค่อยได้ยินนะเราเราเห็นแต่รัฐมนตรีไปเยี่ยมตอนน้ำท่วม ไปช่วยตอนน้ำแล้งแต่เราไม่ได้ยินโครงการใหญ่ๆที่จะมาป้องกัน น้ำท่วมหรือน้ำแล้ง นะครับแล้วเราประกาศจะ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เร็วขึ้นสิบห้าปีเนี่ยเราทำอะไรหรือยัง และเพื่อจะรองรับ climate change ซึ่งจะมีปัญหามากนะครับกับภาคเกษตรภาคเกษตรเรา มีแรงจูงใจ ให้เกษตรกรให้ประมงให้ท่องเที่ยวปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับ climate change หรือยังเราเนี่ยติดหนึ่งในสิบของประเทศที่จะรับผลกระทบมากจาก climate change นะครับแต่เราได้ยินเรื่องนี้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเรื่องที่สี่
อืม
เราจะต้องปฏิรูปเศรษฐกิจนอกระบบก็คือลดสัดส่วนเศรษฐกิจนอกระบบลง พัฒนาการศึกษาพัฒนาแรงงาน แล้วก็ดูแลระบบประกันสังคมให้ครอบคลุมแล้วก็แจ้งจูงใจให้คนเข้ามาสู่ ระบบมากขึ้นนะครับอันนั้นแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายให้มากขึ้น ทั้งสี่หัวข้อใหญ่ๆและเรื่องเล็กๆที่ผมพูดไปเนี่ยคุณอิสรีคุณอัญพัฒน์คงบอกว่าได้ยินมาตลอดเวลาหลายปีที่จัดรายการ
อืม ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เราเองภายในก็พูดนะผมเองก็พูดนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็พูดเป็นเรื่องที่เราได้ยินมาซ้ำๆตลอดเวลาคำถามคือไม่ใช่จึงไม่ใช่ว่าเอ๊ะเรารู้ไหมว่าเราต้องทำอะไร ข้อมูลเหล่านี้ไม่เฉพาะ OECD แล้วครับ World Bank ก็พูด ไอ เอ็ม เอฟ ก็พูดหลายๆสถาบันก็พูดคำถามก็คือเรารู้นะแต่ทำไมเราไม่ลงมือทำ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเนาะเรารู้นะทำไมเราลงไม่ลงมือทำการประชุมประจำปีล่าสุดของสภาพัฒน์ก็บอกว่าเนี่ยเราต้องปรับปรุงโครงสร้างรู้หมดรู้ปัญหาสารพันหมดแต่ไม่ลงมือ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญนะทำไมไม่มี execution ไม่มีการลงมือทำ
เรามีผลที่เราอยากได้แ
นะครับ
อา แต่เรา
ต่เราไม่มีการสร้างเหตุ
<chuckles> เราไม่แอกชัน
เราเรา เรามีแต่ผลเรารู้ว่ามีปัญหาแต่ว่าทำไม
อืม
อืม
ไม่ทำผมมองในมุมนี้คุณอิสรีคุณอัญพัฒน์
ค่ะ
อันที่หนึ่ง บทเรียนจากหลายๆประเทศบอกเราว่าคนที่จะผลักดันให้เกิดการลงมือทำหรือ execution ที่ดีเนี่ยคือผู้นำประเทศ
อืม
เบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ย เป็นคนผลักดัน แล้วเบอร์หนึ่งของประเทศต้องเป็นคน มีวิสัยทัศน์ มีความตั้งใจจริง มีเจตจำนงทางการเมืองจริง
อืม
สิงคโปร์มีลีกวนยู จีนมีเติ้งเสี่ยวผิง มีสีจิ้นผิง เวียดนามมีเหงียนผู้จ่อง คนเหล่านี้ มีวิสัยทัศน์แล้วก็กล้าผลักดัน กล้าปฏิรูป กล้าลงมือทำ เวียดนามประกาศปฏิรูปราชการจะเสร็จแล้วนะครับ เพิ่งประกาศเมื่อต้นปีนี้จะเสร็จแล้ว นะครับ ถ้าผู้นำไม่เก่งมองไม่เห็น ก็ต้องมีทีมที่เก่ง เราเคยมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเข้าข่ายนี้เนาะ ท่านอาจเป็นนักการทหารอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ว่าท่านมีทีมที่เก่ง แล้วท่านกล้าตัดสินใจ
อืม
ผู้นำมีความสำคัญเพราะอะไร ท่านผู้ฟังครับ ผู้นำประเทศมีความสำคัญ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดมาสิ่งที่ OECD แนะนำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยกระดับ productivity หรือผลิตภาพ การยกระดับคุณภาพการศึกษา การกิโยตินกฎหมาย การปฏิรูปราชการเนี่ยแรงต้านมันเยอะ แล้วมันใช้เวลานานกว่าจะเห็นผล มันต่างไปจาก นโยบายพวกประชานิยมแจกเงินทั้งหลาย ซึ่งมันได้รับความนิยมทันที เนาะทีนี้ผมก็มองว่าผู้นำประเทศไทยหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าเขารู้นะ
อืม
ว่าต้องทำอย่างไรบ้างประเทศไทยถึงจะพัฒนา แต่ว่าเขาอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันสำคัญขนาดไหน เขาอาจจะนึกไม่ถึงว่าถ้าไม่แก้ไขตอนนั้นเนี่ยนะวันนี้ประเทศไทยมันจะไปไม่ได้จริงๆ เขาคิดไม่ถึงตรงนั้น อันที่สองนักการเมืองก็เหมือนกับนักการเมืองอะครับ เป็นทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะชื่ออะไรพรรคอะไรเนี่ย แรงจูงใจเขาในการสร้างความนิยมระยะสั้นเนี่ย มันมากกว่าแรงจูงใจในการปรับโครงสร้างระยะยาว
อืม
นะเพราะนักการเมืองเนี่ยมักจะหวังผลการเลือกตั้งครั้งต่อไปต่างไปจาก รัฐบุรุษซึ่งจะหวังผลให้เกิดขึ้นกับคนรุ่นต่อไป ซ้ำร้ายไปกว่านั้นหน่วยงานที่มีหน้าที่ผลักดันให้เกิดการปฏิรูปโครงสร้างในประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่มีพลังไม่มีศักยภาพศักยภาพพอที่จะโน้มน้าวผู้นำประเทศแต่ละรุ่น ให้ลงมือทำได้ นะเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ทำแผนเสร็จเขียนในกระดาษเสร็จก็ถือว่าเสร็จผู้นำรัฐบาลจะเอาไปทำหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วถามว่าระบบราชการเห็นไหมเห็นนะครับแต่ว่าระบบราชการภาคราชการเขาก็พึงพอใจกับสถานะเดิมๆนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า status quo เขาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะอยู่แบบนี้เขาก็ได้รับเงินเดือนเขาก็อยู่ได้กฎหมายในมือเนี่ยทำไมฉันจะต้องไปทิ้งกฎหมายฉันถือกฎหมายในมือดีแล้ว อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเราจะคาดหวังให้ระบบราชการมาเป็นผู้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปโครงสร้างอันนี้เป็นไปไม่ได้ นักวิชาการก็เข้าไม่ถึงข้อมูล รู้ไม่ทันโลก
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้น่าเสียใจที่บอกว่าก็เลือกข้างไปอยู่กับพรรคการเมืองกันซะหมดละ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาพูดมาก็มีอเจนดาทางการเมืองอยู่นะครับ นักวิชาการที่อยากจะผลักดันอย่างตรงไปตรงมาก็เสียงไม่ดังพอ และที่สำคัญที่สุดประชาชนผู้เดือดร้อนอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไม่ถึงข้อมูล
อืม
นะ ถ้า OECD ไม่ชี้ไม่ย้ำออกมา
อืม
ข้อมูลพวกนี้มันก็จะกระจุกอยู่ในวงเล็กๆ นี่คือจุดอ่อนประเทศไทย นี่คือข้อมูลที่ประเทศไทยเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นประชาชนเข้าไม่ถึงก็ส่งเสียงดังไม่ได้ วันนี้ขณะที่ธุรกิจย่อยๆ คุณอิสรี คุณอภัทรคงได้ยินว่ากู้ไม่ได้ กู้ไม่ได้ กู้ไม่ได้ ได้ยินบ่อยใช่ไหมครับ
อืม
เอส เอ็มอี
ค่ะ
กู้ยากจังเลย รู้ไหมครับว่าเงินเหลือในระบบธนาคารเนี่ยเท่าไหร่
อืม
ห้าล้านล้านบาท
อืม
ค่ะ
คุณอิสรี คุณอภัทร ห้าล้านล้านบาท
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้หรือจำนวนที่ควรจะเป็นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
มันต่ำกว่านี้เยอะ แต่ว่าตอนนี้แปลว่าอะไร
อ่า
แปลว่าธนาคารรับฝากเงินเป็นต้นทุนแต่ไม่ปล่อยเงิน
อืม
เพราะว่าอะไร ไม่ปล่อยเงินฉันยังมีกำไร โอ้โห ปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านรวมกันทั้งระบบ ขนาดไม่ปล่อยเงินออกมา เอส เอ็ม อี กู้เงินไม่ได้ เห็นไหม เงินเหลือเหลือในระบบ แต่ว่าธนาคารไม่จำเป็นต้องปล่อย เพราะว่าความต่างของดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้เนี่ยฉันสบาย ฉันหากินกับคนที่กู้ฉันได้
อืม
สบายแล้ว แล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนกับ เอส เอ็ม อี ที่กู้ไม่ได้ ทุนสำรองของประเทศวันนี้เรามี เก้า ล้านล้านบาท เกินความจำเป็นตั้งเยอะ เราเคยได้ยินรัฐบาลบอกจะเอามาหามาตั้งเป็นกองทุนความมั่งคั่งของประเทศ เหมือนที่หลายๆประเทศก็ทำกัน หากำไรกำไรมาเป็นงบประมาณพัฒนาประเทศไหม เราไม่ได้ยิน
อืม
เรื่องแบบนี้ครับ ท่านผู้ฟังผมคิดว่าเราต้องหยิบยกคำเตือนของ OECD ถือโอกาสตรงนี้นะ เพราะเราอยากเป็นสมาชิกเขาเนี่ยก็ต้องใช้แรงกดดันตรงนี้ ผมก็ถือโอกาสใช้แรงกดดันตรงนี้มาบอกว่าเราต้องฟังเขา แล้วเราต้องทำ แล้วเราต้องช่วยกันส่งเสียง ไม่เช่นนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการเมืองหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ราชการหรือนักวิชาการ แรงผลักดันเรื่องพวกนี้ไม่พอ ก็หวังว่าจะเป็นเช้าวันจันทร์ ที่หนักหน่อยแต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับแล้วก็
เป็น pro
ค่ะ
หวังว่าครับเชิญครับ
อ๋อจะบอกว่าเป็น productive day <laughs> start with
อ่า
<laughs>
first อาทิตย์วันแรกของ week ค่ะ
ค่ะ
ครับได้ครับ
นักการเมืองบางทีเนี่ย เปลี่ยนมาเปลี่ยนไป
อืม
แต่ชาติและการเติบโตพัฒนาเนี่ยมันยังอยู่นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะสำหรับพวกเราสามคนและทีมงาน Good Morning ASEAN นะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ และขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ